กราบสวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านครับ กระผมอหนวดวินิจฉัย พบกันชั่วโมงนี้ คืนวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นคืนวันศุกร์ เดือนตุลาคมปีมะเสง ลุงหนวดขอกราบสวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนที่ยังไม่นอน ที่ยังเลื่อนหน้าจอโทรศัพท์ไปมาพบเจอลุงหนวดณขณะนี้ลุงหนวดขอแสดงความยินดีต้อนรับเพื่อเป็นเกียรติ เข้าร่วมปฏิสัมพันธ์ปฏิสันถานทักทายถามไถ่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับลุงหนวดได้ ตามเหตุอันควร วันนี้เป็นวันสิ้นเดือนตุลาคม พรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน เสาร์ที่หนึ่ง พฤศจิกายน นะครับก็วันที่หนึ่งก็เป็นวันที่หลายๆท่านหลายๆคน อาจจะเรียกว่ารอคอยนั่นแหละลุงหนวดก็รอคอยเหมือนกัน <laughs> รอคอยบ่าย